ค่ะ
อ่ะฝากงานนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ถ้าใครกำลังหาที่เที่ยวอยู่ชวนไปงานนี้กันเลยครับท่านผู้ชมฮะบัณฑิตพัฒนศิลป์สืบสานศิลป์แผ่นดินสยามนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ที่เป็นกระแสมาแรงเลยนะครับอันนี้จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมเขาร่วมกับกรุงเทพมหานครพร้อมกับเครือข่ายศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับจัด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มกราคมนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพซึ่งงานนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะการแสดงศิลปะมาให้ชมกันเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นการแสดงความเป็นไทยในมิติใหญ่เลยฮะซอฟต์พาวเวอร์ช่วยผลักดันเศรษฐกิจสร้างการรับรู้ในระดับนานาชาติด้วยนะครับในงานมีอะไรบ้างฮะมีการแสดงดนตรีไทยดนตรีสากลจากศิลปินดังทั้งสี่ภาคของไทยนะครับมีนาฏศิลป์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยอีกมากมายและที่ตื่นเต้นเนี่ยนะฮะคือมีการแลกเปลี่ยนศิลปะกับเก้าประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียและอีกหลายๆประเทศด้วยนะครับก็ทำให้งานนี้ครับศิลปินไทยแล้วก็ต่างชาติมีโอกาสมาร่วมกันแลกเปลี่ยนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ออกมาพูดง่ายๆก็เอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มันเลยนะครับท่านผู้ชมฮะแสงสีเสียงจัดเต็มนะครับและที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะคือการจัดแสดงผลงานทัศนศิลป์จากทั้งศิลปินไทยและต่างชาติครับหรือสายกินแบบคุณโอ
ค่ะ
ก็ห้ามพลาดในงานนะครับมีขายอาหารแล้วก็สินค้าพื้นเมืองของไทยจากทั้งสี่ภาคด้วยนะครับก็ไปได้เลยโอ้ไปดูโชว์แล้วก็ไปกินไปชิมนะฮะวันนี้อากาศเย็นด้วยแต่อาจจะต้องใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นกันนิดนึงนะครับงานนี้ไปฟรีนะครับใครที่เป็นแฟนๆศิลปะก็อยากจะให้ไปงานนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับมีการแสดงสนุกสนานนะครับไปได้เลยครับ
ค่ะ อื้อฮือ ดิฉันพอ พอพูดถึงของกินนี่หูตาลุกวาวเลยนะตื่นเลยอะจากง่วง
เป็นยังไง เออเห็นไหมเห็นไหม
ๆ เมื่อตะกี้นะ